สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในฝั่งของ IT นะครับผมวันนี้โจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมได้มาเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับดีไซน์ body นะครับตัวเครื่องนะครับของตัวSamsung Galaxy S24 Ultra นะครับซึ่งบอกว่าเป็นตัวที่ฮอตที่สุดเลยนะครับก็ตอนนี้ก็คือยอดขายที่จองหรือว่าอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่มองหามือถือสมาร์ทโฟนสเปคแรงนะครับตัวท็อปเรือธงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูด้านในกันนะครับว่าดีไซน์ body จะเป็นยังไงนะครับต้องขอพูดเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าโจใช้สคริปต์จะเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องดีไซน์จะสวยแค่ไหนนะครับแล้ววันนี้ก็จะเอาตัวฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับจาก S23 Ultra นะครับว่าตัวนี้ครับมันมีตัวอะไรบ้างฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็จะมาเทียบสเปคกับ iPhone ให้ดูคร่าวๆด้วยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมพอเปิดกล่องออกมานะครับตัวนี้จะเป็นสีTitanium Grey นะครับผมนี่ครับผมเป็นสีคล้ายๆกับตัว iPhone 15 Pro Max เลยนะครับผม สีนี้ก็เป็นกำลังเป็นสีที่ยอดฮิตนะครับผมตอนนี้ที่มันเปิดให้เราจองอยู่นะครับจะมีประมาณ สี่สีนะครับจะมีสีดำสี Grey นะครับสีม่วงนะครับผมอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็น สีเหลืองนะครับผมก็มีประมาณ4สีนะครับให้เราเปิด pre-order กันก่อนนะครับผมตัวนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าดูจากในกล่องนี่ซื้อสีสวยมากเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูกันนะครับผมว่า body มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูด้านขอบด้านข้างก่อนนะครับผมนี่นะครับผม ตัวดีไซน์เครื่องจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมเหมือนกับที่เขาเคยบอกเราไว้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นจอตรงนะครับผมสำหรับใครที่เบื่อจอโค้งนะครับผมมาเจอกับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นจอตรงแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องฟิล์มนะครับอันนี้คือคุ้มแน่นอนนะครับผมส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้ เราต้องไป ตัว P ไม่แน่ใจว่าเขาจะแถมอะไรให้บ้างแต่เขาอัปเกรดสเปคให้เราแน่นอนถ้าเราเลือก256เขาก็อัพเป็น512นะครับผมถ้าเป็น512ก็1เป็น1เทราไบต์นะครับผมนี่คือเขาจะอัพสเปคให้นะครับผม ตัวในกล่องนะครับก็มีคร่าวๆก็มีคู่มือแล้วก็ ตัว สายชาร์จมาให้นะครับนี่ C to C นะครับประมาณนี้เลย เรื่องสเปคนะครับผมสเปคอะไรเนี่ยคนเรา ตัวเนี้ยนะครับเขาก็รีวิวเป็นไปหลายช่องนะครับแต่โจ Channel สคริปก็กลัว พี่ๆน้อง FC ของโจ Channel สคริปนะครับจะยังไม่ได้ดูนะครับก็เอาตัวนี้มาเปิดกล่องรีวิวให้ดูดีไซน์นะครับผมแล้วก็จะบอกฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผมแล้วก็จะบอกสเปคคร่าวๆให้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับมาที่พระเอกของเรานะครับ สีต้องบอกว่าสีนี้สวยนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ สีเงินนะครับ Titanium Grey นะครับผมนี่ครับ ตัวฟิล์มนะครับ อยู่ที่หน้าจอจะไม่มีฟิล์มติดมาให้นะครับ แต่เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ พวกเรื่องฟิล์มอะไรต่างๆนะครับ เพราะมันเป็นจอแบบตรงแล้วนะครับ ผมมันก็น่าจะ ไม่มีปัญหาเหมือนกับรุ่นก่อนๆนะครับ ที่เป็นจอโค้งนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบนี่ถึง เรียกว่าเหมือนกับ Samsung Galaxy S นะครับผมหรือว่า Note นะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นแบบจอตรงแบบนี้มันดูสวยงามดีนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็น Samsung ทำแบบจอตรงแบบนี้มานานแล้วครับหลายปีแล้วนะครับ ตัวท็อปนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นจอโค้งอย่างเดียวนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สีสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกฟังก์ชันนะครับว่าฟังก์ชันตัวไหนมีตัวอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพไปให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเน็กเครื่องสักครู่นะครับ นี่นะครับผมพอผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็เน็กมาที่เมนูหน้าจอหลักนะครับ ก็หน้าจอเนี่ยถ้ามองผ่านตัวกล้องนะครับ คือบอกว่าเลยว่าใสมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกตัวเรื่องสเปคอ่ะช่องอื่นเขาน่าจะรีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับผม ทีนี้โจ Channel คลิปจะไม่ได้รีวิวสเปคเดี๋ยวโจ Channel คลิปจะมาขึ้นตัวฟังก์ชันที่มันเข้ามาใหม่ให้ดูกันนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันตัวไหนบ้างเดี๋ยวโจ Channel คลิปจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยที่ผมดูมานะครับคร่าวๆนะครับ จะมีตัว AI เข้ามาเยอะมากสำหรับ Samsung Galaxy A 24 นะครับ Ultra นะครับผมก็คือตัวแรกเลย Prime Real Time นะครับผมก็คือการแปลภาษาขณะที่เจอหน้ากันต่อหน้านะครับ สมมติว่าเราพูดกับต่างชาติอย่างเงี้ยมันก็จะแปลภาษาให้เราเลยนะครับ ต่อหน้านะครับ ตัวแรกก็ถือว่าโอเคสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ตัวถอดข้อความเสียงนะครับ ผมตัวนี้เป็นใช้ AI ถอดข้อความเสียงให้เราแปลได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อยากให้จริงๆ อยากลองให้เล่นแต่เครื่องวันนี้เตรียมมาไม่พร้อมให้อยากจะลองทำให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ก็คือแบบใช้ในการ สื่อสารอะไรให้มันง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีตัว Image นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวการแก้ไขตัว AI นะครับผมตัว AI เนี่ยครับจะเพิ่มเติมวัตถุได้ตามใจนะครับผมคล้ายๆกับตัวที่เขาทำมาตอนนี้ของเราในตัว Samsung Galaxy นะครับผมก็สามารถเราแตะที่รูปนะเขาดึงไปเซฟได้นะครับ แต่ตัวนี้เขาจะเพิ่มมาเลือกวัตถุเคลื่อนย้ายไปตรงไหนได้นะครับ ตัวนี้ผมชอบนะครับผมสำหรับ Image AI เพิ่มเติมรูปภาพหรือย้ายวัตถุได้ตามใจนะครับผมตัวต่อมาเลยนะครับผมเป็นการวงบนภาพถ่ายนะครับผมก็คือค้นหาสิ่งของง่ายๆ บนหน้าจอก็คือคล้ายๆกับที่เราหาในอินเทอร์เน็ตแหละครับผมก็ คือเราวงสามารถใช้ปากกานะครับผมวงกลมนะครับ วงแล้วก็ที่รูปนะครับผมแล้วก็มันก็จะไปลิงก์หาให้เรานะครับผมในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆนะครับ มันจะค้นหาได้ง่ายใน Google หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม ตัวนี้ก็ชอบนะครับผมแล้วก็ตัวโทรแปลภาษานะครับผมตัวนี้นะครับชอบเหมือนกันนะครับผมคือแปลภาษาแบบเรียลไทม์ระหว่างคุยได้เลย สมมติว่าเราคุยเนี่ยครับผมคุยกันอยู่เนี่ยมันจะสามารถแปลภาษาให้เราได้เลย สมมติว่าเราคุยกับต่างชาติแล้วก็จะแปลภาษามาให้เป็นต่าง เราคุยภาษาไทยให้แปลไปเป็นอังกฤษให้คนที่เขาสื่อสารกันน่ะคือโทรคุยกันน่ะคือมันจะแปลให้เลยคนชาตินี้กับเรา โทรมาคุยกันอย่างเงี้ยครับมันจะแปลแบบเรียลไทม์ให้เราไปเลยนะครับ ตัวนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ล้ำมากนะครับผมตัวต่อมานะครับแชทแปลภาษานะครับ พิมพ์ข้อความเป็นภาษาแบบเรียลไทม์ให้เลยนะครับผมคุยกับภาษาเกาหลีพิมพ์แชทกันเหมือนกับเราคุยภาษาไทยด้วยกันเลยตัวนี้ผมก็ชอบนะครับ น่าจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมว่าแชทง่ายนะครับผมแบบสื่อสารใครอยากมีแฟนเป็นญี่ปุ่นเกาหลีก็แล้วแต่นะครับนี่แชทหากันได้เลยนะครับ มันก็จะแปลให้แบบเรียลไทม์ให้เลยนะครับ จะมาแบบในแบบท่องเที่ยวหรือแบบสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy S24 Ultra แล้วก็ยัง ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมตัวนี้ครับตัว AI เขาจะใส่เข้ามาเกือบ ทุกฟังก์ชันเลย แล้วก็ตัวที่ผมไม่รีวิวเรื่องพวกกล้องพวกอะไรก็เพราะว่ามันก็ไม่อาจจะไม่ได้ต่างจากตัว S23 เยอะนะครับผมแต่ผมจะเอาตัวฟังก์ชันนะครับที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ ให้เราได้รู้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่เข้ามาบ้างนะครับผมตัวต่อมาเลยครับตัวสรุปเนื้อหาตัวนี้ผมชอบนะครับผมเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยเยอะนะครับผมไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆอย่างเงี้ยครับผมเราไปเจอข่าวใน Google นะครับผมเราก็สรุปเนื้อหาเลยยาวๆมาให้มันได้ใจความสั้นๆ ได้ใจความนะครับผมอันนี้โอเคชอบเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวสเปคต่างๆนะครับ เดี๋ยวโจใช้สคริปต์จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างนะครับผมเปรียบเทียบกับตัว iPhone ให้ดูนะครับผมว่า เรียกว่าอะไรอ่ะยักษ์ชนยักษ์นะครับผมสเปคมันจะเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูกันเลยนะครับ มาครับผมเดี๋ยววันนี้โจใช้สคริปต์จะมาบอกสเปคคร่าวๆแล้วก็เปรียบเทียบกับ 15 Pro Max นะครับผมให้ดูกันนะครับผมเริ่มต้นที่ราคาเลยนะครับผม เอาตัวเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผมถ้าตัว iPhone นะครับ 15 Pro Max นะครับผมจะอยู่ที่ 48,900 นะครับผมถ้าตัว S24 Ultra นะครับเริ่มต้นที่ 46,900 ต่างกันประมาณ 2,000 นะครับผม ตัว iPhone นะครับผมจะเป็นจอ OLED นะครับผม2,796 คูณ 1,290 นะครับผมหน้าจอ 120 Hz นะครับผมส่วน Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับผมจะมาใน3,000 นะครับผมเป็นจอSuper AMOLED นะครับผมAMOLED นะครับผม3,088 คูณ 1,044 นะครับผมเป็น หน้าจอ 120 Hz เหมือนกันนะครับ ตัวชิปนะครับ CPU นะครับผมตัว iPhone นะครับจะใช้ตัว A17 Pro นะครับผมชิป A17 Pro ส่วน Samsung นะครับจะเป็น Snapdragon นะครับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับผมก็ถือว่า แรงแน่นอนสำหรับ คอ Android ที่ใครชื่นชอบนะครับ อันนี้ผมสรุปให้คร่าวๆเฉยๆนะครับเปรียบเทียบสเปคกันให้ดูแล้วผมก็ขึ้นภาพให้บางคนอาจจะฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็ดูที่ภาพนะครับ ที่ผมขึ้นภาพไว้ให้นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นตัวแรมนะครับ ถ้าเป็นตัว iPhone เขาจะเรียกว่าได้แค่แรม8นะครับ ส่วนตัว Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับจะมาที่แรม12 นะครับผมหน่วยความจำก็สตาร์ทคล้ายๆกันนะครับผมก็หน่วยความจำจะเริ่มต้นที่ 256 ไปถึง1เทราไบต์เหมือนกันเลยนะครับผมตัวกล้องเนี่ยครับผมตัวกล้องหลังนะครับของ iPhone จะให้มาแค่ 48 ล้านนะครับ ตัวกล้องหน้าของ iPhone ให้มา 12 ล้านนะครับ ส่วนตัวกล้องหลังของตัว Samsung นะครับผมให้มาที่200 ล้านเลยนะครับผมกล้องหน้า 12 ล้านเหมือนกันนะครับผมตัวนี้รองรับ Wi-Fi เหมือนกันนะครับมีiPhone มี Face ID นะครับผมส่วนตัว Samsung มี Face ID แล้วก็ Touch ID นะครับผม มีระบบกันน้ำเหมือนกันนะครับ IP68 นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมส่วนแบตเตอรี่นะครับมาที่ 4,000 iPhone นะครับ 4,852 มิลลิแอมนะครับผมส่วน Samsung นะครับผมมาที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับเพราะว่าเครื่องใหญ่นะครับผมต้องบอกเลยว่าสเปคเนี่ยก็คือสูสีกันมากเลยนะครับ สำหรับราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบในการเรียกซื้อแบบไหนก็อย่าลืมไปหาดูกันได้นะครับ วันนี้ก็มาบอกสเปคคร่าวๆนะครับ แล้วก็มาบอกดีไซน์ ให้ดูนะครับ สีสวยแค่ไหนสำหรับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปหาจับจองเป็นเจ้าของเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็มาบอกคร่าวๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ